เต้ยจรินทร์พรตื่นเต้นฝากไข่ครั้งแรกจากคิดไม่มีลูกแต่เจอแรงยุจนต้านทานไม่ไหว เรียกว่าพอเข้าสู่อายุ สามสิบ หลายคนเริ่มต้นสร้างครอบครัวและมีทายาทกันแล้ว รวมถึงสาวๆคนบันเทิงบ้านเราเช่นกัน ที่ทยอยแต่งงานมีลูกมาให้ชื่นใจส่วนสาวโสดอีกหลายคนก็เลือกที่จะฝากไข่ไว้ก่อนเผื่ออายุมากขึ้น การมีลูกจะได้มีไข่ที่มีคุณภาพหนึ่งในนั้นมีนางเอกสาวที่เพิ่งโสดหมาดๆอย่างเต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติก็ตัดสินใจฝากไข่เป็นครั้งแรกเช่นกัน โดยในอินสตาแกรมและ YouTube ของเต้ยลงข้อความและบรรยากาศการไปฝากไข่ระบุว่า แฟนยังไม่มีแต่ฝากไข่ไว้ก่อนแล้ว การประสบการณ์ใหม่มาก ตื่นเต้นจริงๆ ไม่เคยคิดจะฝากเลยแต่โดนเพื่อนยุอาฝากซักหน่อยลงทุนเพื่ออนาคตสิ่งที่ได้เรียนรู้คือใช้เวลาสองอาทิตย์เองขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ถ้าไม่กลัวเข็มก็ชิวกว่าที่คิดไว้มาก กลัวเข็มก็จะยากหน่อยนับถือใจคนกลัวเข็มเลยเก่งกันมากๆ ค่าปรบมือไปต่างประเทศระหว่างฝากไข่ได้ด้วยประจำเดือนมาไม่ ปกติก็สามารถฝากได้นะ ทั้งนี้นางเอกคนดังยังเล่าถึงเหตุผลที่ตัดสินใจฝากไข่ผ่านทางคลิปโทยจริน อี พี แปด ไปฝากไข่ครั้งแรกว่า เป็นการตัดสินใจที่ใหม่มากเป็นเรื่องช่วงวัยไม่รู้ว่าอนาคต จะได้แต่งงานหรือเปล่า จะมีลูกไหม แต่ก่อนหน้านี้เคยตัดสินใจแล้วว่าคงจะไม่มีลูกดีกว่าเป็นคนชอบเด็กนะแต่คิดว่าการมีลูกมันคือเรื่องใหญ่ มากกแต่มันไม่สามารถต้านทานทางน้ำได้จริงๆคนรอบข้างฝากไข่หมเลยเราเลยคิดว่าฝากก็ฝากเผื่ออนาคตอยากมีขึ้นมาเพราะเราฝากไข่ไว้แล้ว จากนั้นมีเพื่อนในวงการและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์กันจำนวนมากอาทิ ฝากกกด้วยยยยยจะฝากไข่ตามพี่เต้ยยอย ฝากไว้ก่อนเลยยอยยออยากเห็นเบบี้เต้ยมากเลยขอให้เจอคู่แท้ไวๆนะคะ ดูคลิปแล้วสนใจการฝากไข่เลยค่ะเผื่อวันหนึ่งอยากมีเบบีและอื่นๆ